มีคำกล่าวที่ว่าอำนาจไม่ได้เปลี่ยนคน แต่แค่เผยธาตุแท้ออกมา แต่พอมาดูเคสของ Michael Corleone จาก The Godfather นี่อาจจะต้องคิดใหม่เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นอะไรที่คลาสสิกมาก
จากคนที่ไม่เคยอยากยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวเลยนะ กลายเป็นผู้นำที่แบบทรงอำนาจ เย็นชามาก
ๆ เปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ ค่ะ
ๆ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวของไมเคิลกันนะครับ คือจะถอดบทเรียนความสำเร็จทางธุรกิจจากตัวละครนี้ โดยอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ที่เราไปดูกันมานะครับ ไม่ใช่ดูหนังกันสดๆ ตรงนี้
ค่ะ เป็นการดูว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จของเขาเนี่ยมันต้องแลกกับอะไรบ้าง แล้วเราได้บทเรียนอะไรจากตรงนั้น
ซึ่งบทวิเคราะห์ที่เราดูมาก็ชี้ว่าจริง ๆ การตัดสินใจแค่ครั้งเดียว หรือสถานการณ์ที่มันบีบคั้นเข้ามาเนี่ย มันเปลี่ยนชีวิตคนได้เลย
เปลี่ยนมุมมองเรื่องอำนาจไปเลยด้วยค่ะ
บทเรียนแรกที่บทวิเคราะห์พูดถึงก็น่าสนใจนะครับ คือเรื่องการซึมซับวัฒนธรรมองค์กรโดยไม่รู้ตัว
อ่า ใช่เลยค่ะ
คือช่วงแรก ๆ ไมเคิลดูเป็นคนนอกในครอบครัวตัวเองเลยนะ เรียนจบมหาลัย อยากมีชีวิตอเมริกันชนปกติ
ใช่ค่ะ ดูไม่อยากยุ่งเกี่ยวเลย
แต่พอมีฉากที่เขาอธิบายเรื่อง ข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ของพ่อให้เคแฟนสาวฟังได้แบบละเอียดมาก
อ๋อ ฉากนั้นใช่ใช่
มันโชว์เลยนะว่าจริง ๆ แล้ววิธีการทำงาน วิธีคิดของธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันอยู่ในตัวเขาแล้วล่ะ แม้จะพยายามหนีก็ตาม
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์ชี้ว่าตรงนี้สำคัญมาก เหมือนคนที่โตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหน ถึงจะบอกว่าไม่อยากเป็น แต่ลึกๆก็เข้าใจกลไกมันอยู่ดี
เข้าใจโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ ซึ่งความเข้าใจเนี่ยแหละที่มันปูทางไปสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ของเขาต่อมา
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงจริง ๆ ตอนดอนวิโตโดนยิง
สถานการณ์วิกฤตเลยค่ะ
พี่ชายคนอื่นก็พึ่งไม่ได้ ซันนี่ก็อารมณ์ร้อน เฟรดโดก็ไม่เด็ดขาด ทอมเฮเกนก็เป็นแค่ที่ปรึกษา
ค่ะ
บทวิเคราะห์ในวิดีโอเน้นมากว่า การที่ไมเคิลคนที่ดูไม่น่าเกี่ยวที่สุด กลับก้าวเข้ามาแล้วตัดสินใจลงมือจัดการศัตรูเองเลย
โซโลโซกับแม็กคลัสกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จัดการสองคนนั้นเลย มันไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ บทวิเคราะห์มองว่านี่คือภาวะผู้นำในวิกฤตที่ชัดเจนมาก คือตัดสินใจด้วยเหตุผลล้วน
เพื่อองค์กร เพื่อครอบครัว
ๆ ใช่ค่ะ เพื่อความอยู่รอดขององค์กรจริง ๆ เปรียบไปก็เหมือน CEO ที่ต้องตัดสินใจเฉียบขาดตัดส่วนที่เป็นพิษทิ้งไปเพื่อรักษาบริษัท
ซึ่งการตัดสินใจแบบนี้แหละ ที่บทวิเคราะห์บอกว่าเป็นก้าวแรกสู่การยอมรับอำนาจแบบเต็มตัวของเขา
แล้วหลังจากนั้นพอกลับจากซิซิลีโอ้โห
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
ใช่ค่ะ เย็นชา คิดการไกล แยกธุรกิจกับอารมณ์ได้แบบเด็ดขาดมาก
บทวิเคราะห์ในวิดีโอเขาก็มองว่า ช่วงเวลาที่ซิซิลีไม่ใช่แค่การหนีนะ แต่มันคือช่วงบ่มเพาะความอดทน
อดทนเชิงกลยุทธ์เลยค่ะ นี่คือบทเรียนสำคัญอีกข้อเลย ความอดทนคือกุญแจ
รอจังหวะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่รอเฉยๆนะ แต่คือการวิเคราะห์ ประเมินสถานการณ์แล้วค่อยลงมือในเวลาที่ใช่ที่สุด เหมือนที่อย่าง retesting กับ Netflix ไงคะ ที่อดทนรอเปลี่ยนจาก DVD มาเป็นสตรีมมิ่ง
อ๋อ ต้องรอจังหวะตลาด รอเทคโนโลยี
ค่ะ การตัดสินใจใหญ่ ๆ มันต้องนิ่ง ต้องรอแบบนี้ ซึ่งไมเคิลหลังกลับมานี่ทำได้ดีมาก
แล้วความสามารถในการวางแผนรอคอยนี่ชัดสุดๆ ก็คือฉากในโบสถ์ตอนพิธีศีลจุ่มลูกของคอนนี่
โอ้โห ฉากนั้นทรงพลังมากค่ะ
ภาพตัดสลับไปมาระหว่างพิธีศักดิ์สิทธิ์กับการสั่งเก็บศัตรูทั้งหมดพร้อมกัน
มันแสดงถึงการวางแผนระยะยาว แล้วก็การใช้คนเลยนะ put the right person in the right job จริง
ใช่ครับ แต่บทวิเคราะห์ก็ชี้ให้เห็นสไตล์การบริหารที่เปลี่ยนไปด้วยนะ
ๆ ยังไงคะ
คือไมเคิลเนี่ยรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ตัวเองหมดเลย ตัดสินใจคนเดียว ต่างจากพ่อดอนวีโต้ที่ยังแบบปรึกษาคนนั้นคนนี้อยู่บ้าง
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ดอนวีโต้ยังมี consigliere มี capo ที่ไว้ใจให้ช่วยคิด
แต่ไมเคิลนี่คือ one man show เลย
การรวมศูนย์แบบนี้มันก็มีข้อดีคือคุมเกมได้เด็ดขาด แต่ข้อเสียที่ตามมาก็คือ ความไม่ไว้วางใจใครเลย
ใช่ แม้กระทั่งคนในครอบครัวอย่างเฟรโด
นั่นล่ะค่ะ จุดที่น่าเศร้าที่สุดจุดหนึ่ง
ซึ่งมันก็นำมาสู่บทเรียนเรื่องราคาที่ต้องจ่าย
อืม
แลกกันไป
คือในแง่ธุรกิจไมเคิลประสบความสำเร็จมากนะ คุมอาณาจักรได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ยิ่งใหญ่เลยล่ะครับ
แต่ชีวิตส่วนตัวความสัมพันธ์กับคนรอบข้างคือพังหมดเลย
การตัดสินใจเรื่องเฟรโดนี่คือที่สุดแล้วจริง ๆ ของการตัดอารมณ์ออกไปหมดสิ้นเพื่อองค์กร บทวิเคราะห์ย้ำเลยว่านี่คือบทเรียนราคาแพงมากๆสำหรับผู้นำ
การหาจุดสมดุลระหว่างความสำเร็จในงานกับความสุขส่วนตัว มันยากจริง ๆ ค่ะ ดูอย่างสตีฟ จ็อบส์ช่วงแรก ๆ ก็คล้าย ๆ กัน ความสำเร็จของ Apple ก็แลกมากับความสัมพันธ์ส่วนตัวที่อาจจะไม่ราบรื่นนัก
เป็นราคาที่ต้องจ่ายไป
ค่ะ แล้วบทเรียนสุดท้ายจากบทวิเคราะห์ก็คือเรื่องวัฒนธรรมองค์กร
อ๋อที่ว่ามันเปลี่ยนยาก
ใช่ค่ะ ใน The Godfather 3 ตอนท้ายๆ ไมเคิลพยายามมากนะที่จะทำให้ธุรกิจถูกกฎหมาย ฟอกขาวตัวเอง
อยากจะวางมืออยากจะให้มันคลีน
แต่สุดท้ายวัฒนธรรมองค์กรที่มันฝังรากลึกเรื่อง ความรุนแรง การแก้ปัญหาแบบเดิมๆอะค่ะ
มันก็ดึงเขากลับไปอยู่ดี
ดีในผลจริง ๆ บทวิเคราะห์เปรียบเหมือนบริษัทใหญ่ ๆ อย่างYahoo ที่เคยพยายามจะเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรขนาดใหญ่ แต่ก็ล้มเหลว
การจะรื้อรากฐานความคิด วิธีปฏิบัติที่มันอยู่มานานนี่มันยากสุด
ยากมากค่ะ ไมเคิลพยายามแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้านวัฒนธรรมเดิมที่ตัวเองสร้างมากับมือไม่ไหว จบลงด้วยความสูญเสียและความโดดเดี่ยว
สรุปแล้ว Michael Corleone ก็เป็นเหมือนกรณีศึกษาชั้นดีเลยนะครับ ของผู้นำที่เก่งมากประสบความสำเร็จสุดๆ ในโลกธุรกิจ
แต่ในขณะเดียวกันก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการหาความสุขความสมดุลในชีวิตส่วนตัว
มันทำให้ต้องกลับมาคิดนะว่า ความสำเร็จที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ ความสำเร็จที่วัดด้วยอำนาจด้วยเงินทอง มันใช่เป้าหมายสูงสุดหรือเปล่า แล้วการตัดสินใจที่เด็ดขาดไร้ความปราณีเนี่ย ปลายทางของมันจะเป็นยังไง
ก็น่าคิดนะครับ ขอฝากประโยคคลาสสิกจากหนังไว้ปิดท้ายแล้วกันนะครับ ที่ว่า จงเก็บมิตรไว้ให้ใกล้ตัว แต่จงเก็บศัตรูไว้ให้ใกล้ยิ่งกว่า
โอ้โห คมมากค่ะ
ก็ลองไปคิดกันต่อดูนะครับว่า ในโลกธุรกิจจริง ๆ หรือแม้แต่ในการใช้ชีวิต ประโยคนี้มันยังใช้ได้อยู่ไหม หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น